สวัสดีค่ะ วันนี้ไปตลาดมานะคะ ไปตลาดเช้ามาเพิ่งจะมาถึงค่ะ ก็เอ่อไปเตรียมเตรียมซื้อของมาทำ ทำเอ่อ ทำเจนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะทานเริ่มทานเจกันแล้วนะคะ เขาเรียกว่าล้างท้องนะคะ เย็นนี้เป็นการล้างท้อง จากชออาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ มาทานเจพรุ่งนี้นะคะ แต่วันนี้ ตอนเย็นก็จะเป็นการ ล้างท้องนะคะ วันนี้ก็ได้อะไรมาบ้างนะคะ ได้กวางตุ้งนะคะ ก็แครอท อันนี้คุณแม่ทานคนเดียวนะคะ ทานคนเดียว แต่ก็ ส่วนผักนี่ก็เผื่อ เผื่อเด็กๆด้วยนะคะ เผื่อ อืม เผื่อปกติที่ไม่ใช่เจด้วยนะคะ ก็จะ ไม่ว่ากันไปนะคะ อืม ในถุงก็จะมีกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้ง กวางตุ้งแล้วก็แครอทสองหัวนะคะ แล้วก็เอ่อ พริกหยวกนะคะ พริกหยวก แล้วก็บรอกโคลีหนึ่งหัว อ่า แล้วก็อันนี้เห็ดหูหนูนะคะ เห็ดหูหนูสดนะคะ เก็บจาก จากตอไม้สดๆเลย อันนี้ชาวบ้านเขามาขายเองนะคะ ค่ะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นเห็ดเลี้ยงค่ะ เป็นเห็ดเลี้ยงนะคะ เห็ด นางฟ้าดอกใหญ่แล้วก็ดอกเล็กนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเห็ดหอมแห้งค่ะ เห็ดหอมแห้งนะคะ จะเป็นอาหารหลักของการทานเจก็จะมีเห็ดหอมนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์เดี๋ยวนี้เขาก็จะแพ็คเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อก่อนเขาจะใช้ อ่า ที่เคยซื้อซื้อมา ทุกปีนะคะ จนถึงปีที่แล้วก็จะเป็นแบบ แบบตักนะคะ ตักตวงเอา หนึ่งกิโล สองกิโล สามกิโลนะคะ เป็นแบบกระสอบใหญ่ๆมานะคะ แต่ตอนนี้เขาแพ็คเป็นเล็กๆแบบนี้แล้วนะคะ แต่สอง อันนี้ก็ถุงละครึ่งโลนะคะ สองถุงก็หนึ่งกิโลพอดีนะคะ อันนี้ก็เป็นการเตรียม อาหารเจที่จะมาทำช่วงทานเจ เก้าวันนะคะ ทานเจ เก้าวันนะคะ อันนี้ก็น่าจะพอเนาะ น่าจะพอ น่าจะโอเคอยู่นะคะ เห็ดหอมนี่พอแช่น้ำเสร็จก็จะ อ่า ก็จะอมน้ำนะคะ อมน้ำเข้าไปก็จะได้เยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ถุงใหญ่นะคะ ถุงใหญ่เลยนะคะ อ่า ซื้อรวมๆนี้ก็ เอ่อ ร้อยหกสิบ เฉพาะผักนะคะ เฉพาะผักก็จะร้อยหกสิบ ส่วนอันนี้ สามร้อย สามร้อยสี่สิบ สี่ร้อย สามร้อยสี่สิบ สามร้อยเจ็ดสิบ ก็ประมาณสี่ร้อยนะคะ อันนี้เซตนี้สี่ร้อยนะคะ ส่วนผักนี่มีแค่นี้นะคะ ก็จะร้อยหกสิบ ส่วนอันนี้จะเป็น อ่า อันนี้จะคุณแม่จะซื้อมาทานช่วงกลางวันวันนี้นะคะ ก็จะเป็น อืม โอเค นี่ก็จะเป็น เอ่อ ปลาดุกทอดกรอบ ผัดพริกขิง ผัดพริกกระชายนะคะ ผัดพริกกระชายนะคะ แต่เจ้านี้รู้สึก เอ่อ เป็นรุ่นลูกทำแล้วล่ะค่ะ เพราะเมื่อก่อนแม่เขาทำนี่เครื่องแกงมันจะละเอียดกว่านี้นะคะ แต่นี่เครื่องแกงจะ พริกแกงจะเนื้อหยาบเห็นไหมคะ มี มีพริกเป็นชิ้นๆอยู่เลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นลูกแล้ว เพราะเห็นลูกเขาขายอยู่นะคะ คงเป็นรุ่นลูกทำ แม่คง อาจจะไม่มีแรงตำพริกแล้วก็ได้นะคะ นะคะ โอเค อันนี้ทีนี้ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่ซื้อมาเมื่อกี้นะคะ อันนี้ อันนี้ตั้งไหว้ไปแล้วนะคะ ก็จะเป็น อ่า สาคู อ่า สาคูน้ำกะทิ สาคู จากต้นนะคะ เป็น อ่า น้อง น้องสาวชาวใต้เขาทำ เอามาจากทางใต้นะคะ ก็เอามาทำขายกัน อันนี้กระปุกละ กระปุกละ สิบห้าบาทนะคะ ซื้อมาสองกระปุก สามสิบบาท แล้วก็น้ำกะทิเขาให้มาสองถุง นะคะ กะทินางให้เยอะมากนะคะ ก็โอเคค่ะ อันนี้ก็ตั้งไหว้เจ้าที่ไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็น่าจะ เอาคร่าวๆประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเจ อันนี้เป็นช่อนะคะ นี่ก็คือตลอดเก้าวัน คุณแม่ก็จะทานแค่นี้นะคะ งบประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบบาท แล้วก็บวกอีก เอ่อ สามร้อยสี่สิบ สี่ร้อย ก็เป็นห้าร้อย ห้าร้อย หกร้อย หกร้อยกว่าบาทเนาะ ใช่ไหม สามร้อย สามร้อยเจ็ดสิบ สี่ร้อย ประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย
อย่างต่อเนื่องนะคะ
ห้าร้อยหกสิบ
คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
ก็ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบบาทเนาะ ประมาณโดยประมาณนะคะ อันนี้ยังไม่รวมอย่างอื่นนะคะ ยังไม่รวมอย่างอื่น อย่างพวก อ่า น้ำมันหรืออะไรอย่างนี้ พวกนั้นก็คือเราซื้อไปซื้อใหม่เป็นขวดใหญ่มาอยู่แล้วนะคะ ก็จะไม่ได้รวมเข้าไป อันนี้เป็นแค่ผักเฉยๆ โอเค แค่นี้คลิปนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย